นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนครูชื่อครูโบนะคะ
ครูชื่อครูมี่นะคะ
ค่ะไหนใครมาแล้วรายงานตัวกันหน่อย
สุนิตามาค่ะ อาติกามาค่ะ
อัญสยามาค่ะสุไรนีมาค่ะ
วันนี้นะคะครูทั้งสองคนก็จะมาสอนในเรื่องของประเพณีไทยนะคะ นักเรียนรู้จักประเพณีไทยอะไรบ้างคะให้ยกมือตอบทีละคนค่ะ
ทอดกฐินค่ะ สงกรานต์ค่ะ
ลอยกระทงค่ะ
ชิงเปรตค่ะ
โอ้นักเรียนรู้จักประเพณีไทยที่หลากหลายงั้นเราไปดูความหมายลักษณะของประเพณีไทย ความสำคัญของประเพณีไทย ประเภทของประเพณีไทยกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรกันบ้าง
ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ประเพณีไทย ค่ะ ความหมายของประเพณีนะคะก็คือพฤติกรรมของมนุษย์ที่เลือกปฏิบัติตามค่านิยมในทางที่ดี และเป็นที่ประสงค์ของคนส่วนใหญ่ โดยปฏิบัติสืบทอดกันมาเรื่อย มาจนกลายมาเป็นความเชื่อว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญจะต้องปฏิบัติตามประเพณีแต่ละสังคมแตกต่างกันไป หากสังคมใดอยู่ใกล้ชิดกันประเพณีย่อมคล้ายคลึงกันได้ และมีการไปมาหาสู่กันทำให้ประเพณีลื่นไหลกันได้ ซึ่งประเพณีของสังคมเป็นบ่อเกิดของวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ ค่ะ ในหัวข้อถัดมาก็คือ ประเภทของประเพณี ประเภทของประเพณีนะคะ สามารถแบ่งออกได้ทั้งหมด 3 ประเภทค่ะ ประเภทที่ 1 ก็คือ จารีตประเพณีหรือกฎศีลธรรม ก็คือสิ่งที่สังคมใดสังคมหนึ่ง ยึดถือและปฏิบัติสืบกันมาอย่างต่อเนื่องและมั่นคง เป็นเรื่องของความถูกผิด มีเรื่องของศีลธรรมเข้ามาร่วมด้วย ใครฝ่าฝืนหรือเฉยเมย ถือเป็นการละเมิดกฎสังคม 2. ขนบธรรมเนียมหรือสถาบัน เป็นระเบียบแบบแผนที่สังคมได้กำหนดไว้แล้ว ปฏิบัติสืบกันมา คือรู้กันเอง ไม่ได้เป็นระเบียบแบบแผน ไว้ว่าควรปฏิบัติกันอย่างไร มักใช้คำว่าสถาบันมาแทนขนบธรรมเนียมประเพณี ซึ่งคนในสังคมมีความพอใจเป็นที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา 3. ธรรมเนียม ประเพณีหรือประเพณีนิยม เป็นแนวทางการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตประจำวันที่ปฏิบัติกันมาจนเคยชิน แต่ต้องไม่ขัดแย้งกัน เป็นเรื่องของทุกคนควรทำ แม้มีผู้ฝ่าฝืนหรือทำผิด ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ แต่อาจถูกตำหนิได้ว่าไม่มีมารยาท ไม่รู้จักกาลเทศะ เช่น การแต่งกาย การรับประทานอาหารค่ะ ถัดมาลักษณะของประเพณีไทยจะแยกออกเป็น 2 ประเภทคือ ประเพณีเกี่ยวกับชีวิต และประเพณีเกี่ยวกับเทศกาล มาดูในหัวข้อแรกกันนะคะ 1. ประเพณีส่วนบุคคล หรือประเพณีเกี่ยวกับชีวิต เป็นประเพณีเกี่ยวกับการส่งเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตั้งแต่เกิดจนถึงตาย โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 หัวข้อย่อยนะคะ หัวข้อย่อยที่ 1 ประเพณีการเกิดเป็นเรื่องสังคมไทยให้ความสำคัญ แล้วแต่ความเชื่อของบุคคลหรือสังคมที่ตนอยู่ เช่น ทำขวัญเดือน โกนผมไฟ ถัดมา 1.2 ประเพณีการบวชถือเป็นสิ่งที่อบรมสั่งสอนให้เป็นคนดีตลอดจนทดแทนบุญคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด โดยการบวชจะแบ่งออกเป็น 2 ชื่อเรียกนะคะ คือ 1. การบรรพชาคือการบวชเณรต้องเป็นเด็กชายที่มีตั้งแต่อายุ 7 ขวบขึ้นไป 2. การบวชอุปสมบทคือการบวชพระชายที่บวชต้องมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ 1.3 ประเพณีการแต่งงานเกิดขึ้นภายหลังผู้ชายบวชเรียนแล้ว ถือว่าได้รับการอบรมมาดีแล้ว เมื่อเลือกหาหญิงตามสมควรแก่ฐานะ ฝ่ายชายก็ให้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอฝ่ายหญิง ขั้นตอนต่างๆก็เป็นการหาฤกษ์หายาม พิธีหมั้น พิธีแห่ขันหมาก การรดน้ำ ประสาทพร การทำบุญเลี้ยงพระ พิธีส่งตัวเจ้าสาว เป็นต้น 1.4 ประเพณีการเผาศพ ตามคติของพระพุทธศาสนา ถือว่าร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยธาตุสี่คือ 1. ดิน ประกอบไปด้วยเนื้อหนังกระดูก 2. น้ำ ประกอบไปด้วยเลือด เหงื่อ น้ำลาย 3. ลม ก็คือประกอบไปด้วยอากาศหายใจเข้าออก และ 4. ไฟ ประกอบไปด้วยก็คือความร้อน ความอบอุ่นในตัวเรา ดังนั้นเมื่อสิ้นชีวิตแล้ว สังขารที่เหลือจึงไม่มีประโยชน์อันใด การเผาเสียจึงเป็นสิ่งที่ดี ผู้ที่อยู่เบื้องหลังหายห่วงใยค่ะ
2ก็จะเป็นประเพณีที่เกี่ยวกับสังคม หรือประเพณีส่วนรวม เป็นประเพณีที่ประชาชนส่วนใหญ่ในสังคมก็คือจะถือปฏิบัติได้แก่ ประเพณีทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนา ประเพณีส่วนร่วมที่คนไทยยังส่วนมากยังนิยมปฏิบัติกัน เช่น ประเพณีสงกรานต์ เป็นประเพณีที่กำเนิดมาจากอินเดีย ประเพณีเข้าพรรษา สืบเนื่องมาจากอินเดียสมัยโบราณ กำหนดให้พระสงฆ์ที่จาริก ไปยังสถานที่ต่างๆ ประเพณีและประเพณีทอดกฐิน ทอดผ้าเมื่อพ้นพรรษาแล้วจะมีประเพณีถวายผ้าพระกฐินแก่พระสงฆ์เพื่อผลัดเปลี่ยนกับชุดเดิม ต่อไปก็จะเป็นความสำคัญของขนบธรรมเนียมประเพณีไทย วัฒนธรรมประเพณีของชาติ จะล้วนแสดงให้เห็นถึงความคิดความเชื่อที่สะท้อนถึงวิธีการดำเนินชีวิตความเป็นมา ความสำคัญ ซึ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมไทย ดังนั้นขนบธรรมเนียมประเพณีไทยจึงมีความสำคัญ อย่างเช่น 1 ความเป็นสิริมงคล ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนั้น ล้วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาและพราหมณ์พิธีกรรมต่างๆ 2. ความสามัคคีความเสียสละ ขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นเครื่องฝึกจิตใจให้รู้จักเป็นผู้เสียสละจะได้เห็นจากงานบุญต่างๆ 3. การมีสัมมาคารวะถือเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอย่างหนึ่ง ที่แสดงถึงความอ่อนน้อมอ่อนโยน ความมีมารยาทไทย 4. ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยช่วยทำให้คนไทยอยู่ในกรอบที่ดีงาม ถือว่าเป็นเครื่องกำหนดพฤติกรรมได้อย่างหนึ่ง 5. จะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีในแต่ละท้องถิ่น ถึงแม้ว่าจะแตกต่างกัน แต่ทุกคนก็มีความรู้สึกว่าทุกคนเป็นคนไทยที่มีความเป็นชาติเดียวกัน และสามารถแบ่งออกถึงความเป็นมาของชาติได้
โอเคค่ะคุณครูอธิบายไปแล้วว่าประเพณีไทยคืออะไรมีอะไรบ้าง ไหนมาทบทวนกันหน่อยว่าประเพณีไทยคืออะไรค่ะ ไหนคนไหนตอบได้เอ่ย
รู้ค่ะเป็นการปฏิบัติตามค่านิยมในทางที่ดี แล้วก็เป็นการปฏิบัติการสืบทอดกันมาเรื่อยๆค่ะ รุ่นสู่รุ่นค่ะ
ใช่เก่งมากตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
โอเคโอเค
ต่อไปนะคะ ประเภทของประเพณีมีกี่ประเภทอะไรบ้าง
หนูตอบได้ค่ะ มีสามประเภทค่ะ หนึ่งจารีตประเพณีหรือกฎศีลธรรมค่ะ ข้อสองขนบธรรมเนียมหรือสถาบันค่ะ และข้อสามประเพณีนิยมค่ะ
โอ้
โอเคแล้ว ลักษณะของประเพณีมีอะไรบ้างเอ่ย
หนูตอบได้ค่ะ มีสองลักษณะค่ะ ก็คือหนึ่งประเพณีเกี่ยวกับการใช้ชีวิตค่ะ แล้วก็สองประเพณีเกี่ยวกับเทศกาลค่ะ
เรามาข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ ความสำคัญของประเพณีค่ะ
หนูตอบได้ค่ะ ความสำคัญนะคะมีสี่ข้อด้วยกันค่ะ ก็คือหนึ่งความสามัคคีความเสียสละค่ะสองการมีสัมมาคารวะค่ะสามความเป็นสิริมงคลค่ะสี่นะคะก็คือขนบธรรมเนียมไทยค่ะ แล้วก็สี่นะคะก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละท้องที่ค่ะ
อืมถูกต้องเก่งมาก
วันนี้นะคะเราก็เรียนจบไปแล้วนะคะ วันนี้ครูก็จะมีงานให้นักเรียนทำหนึ่งงานนะคะ ก็คือให้นักเรียนหารูปภาพหนึ่งรูปนะคะ แล้วก็อธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกรูปนี้ ครูจะให้เวลา 5 นาทีค่ะ
เกี่ยวกับประเพณีไทยที่นักเรียนสนใจนะ
อะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ส่วนของหนูนะคะ หนูเอาเป็นการถือศีลอดค่ะ การถือศีลอดนี้เป็นวัฒนธรรม และในขณะเดียวกันเป็นศาสนกิจของชาวมุสลิมทุกคน ที่จะต้องปฏิบัติเป็นเวลา1เดือนในรอบ1ปีค่ะ ถือว่าเป็นการฝึกความอดทน อดกลั้นทางกายวาจาและใจค่ะ การถือศีลอดนี้ กระทำในเดือนรอมฎอน โดยผู้ถือศีลอดจะต้องงดเว้นอาหารและเครื่องดื่ม รวมไปถึงการงดเว้นในการ ทำความชั่วทางกายวาจาและใจ นับตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนไปถึงพระอาทิตย์ตกค่ะ
เทศกาลที่หนูเลือกนะคะก็คือเทศกาลวันฮารีรายอของชาวมุสลิมค่ะ เทศกาลวันฮารีรายอนะคะ เป็นหนึ่งวันที่สำคัญของชาวมุสลิมทั่วโลกค่ะ ก็คือเป็นวันที่ดีมีความสุขที่ชาวมุสลิมทุกคนได้กลับไปหาครอบครัวอีกครั้งค่ะ และเทศกาลวันฮารีรายอนะคะ ขนมที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือข้าวต้มมัดค่ะ เพราะเป็นขนมที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ รูปภาพที่หนูเลือกนะคะก็คือเป็นประเพณีสงกรานต์ วันสงกรานต์ถือว่าเป็นประเพณีที่ เกิดขึ้นในเดือนเมษายนของทุกๆปี ถือเป็นวันหยุดราชการของประเทศไทยค่ะ ที่เลือกรูปภาพนี้นะคะก็เพราะว่าเป็นประเพณีที่ทุกคนต่างก็รู้จักและจัดขึ้นในทุกๆปี เป็นประเพณีที่ทุกคนต่างก็ยินดีมีความสุข เป็นวันที่ทุกคนได้คลายร้อน ได้หยุดยาว ได้พักผ่อน ได้อยู่กับครอบครัว ได้ไปเที่ยว ได้เล่นน้ำ และได้สร้างสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ
ค่ะเทศกาลที่ดิฉันเลือกนะคะก็คือลอยกระทงค่ะ เหตุผลนะคะ เพราะว่าการลอยกระทงเป็นพิธีที่มาตั้งแต่โบราณ จากที่ดิฉันได้ทราบและศึกษามานะคะลอยกระทงเป็นพิธีอย่างหนึ่งมักจะทำในคืนวันเพ็ญเดือน 12 หรือ 15 ค่ำเดือน 12 ค่ะ ซึ่งจะเป็นช่วงที่พระจันทร์เต็มดวง โดยจะนำดอกไม้ธูปเทียนหรือสิ่งของต่างๆ ใส่ลงไปในกระทง แล้วนำไปลอยน้ำตามลำน้ำค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์และความเชื่อที่ต่างๆกันค่ะ ประเพณีลอยกระทงไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยนะคะ ยังมีประเทศจีน อินเดีย กัมพูชา ลาว และพม่าด้วยค่ะ ซึ่งมีการลอยกระทงนะคะคล้ายๆกัน แต่จะต่างกันตรงที่พิธีกรรมและความเชื่อของแต่ละท้องที่นั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องประเพณีไทย เราก็ได้รู้แล้วเนาะว่าประเพณีไทยมีอะไรบ้าง มีความสำคัญกันยังไงบ้าง ดังนั้นเราก็ควรอนุรักษ์ประเพณีไทยไว้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีงามสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะสำหรับวันนี้นักเรียนทุกคนเก่งมาก แล้วก็ตั้งใจเรียนกันมากเลิกเรียนได้ค่ะ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู